น้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าได้เข้าเฝ้านอบน้อม ต่อองค์พระบิดาท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา สอนสั่งแสดงธรรมะ ชี้ทางสว่าง แก่เราทั้งหลายดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย คำว่าเข้าใจนั้น เกิดขึ้นกับลูกแล้วหรือยัง เวลาที่ลูกฟังธรรม ลูกเข้าใจแล้วหรือยัง เวลาที่ลูกนั้น ได้ฟังประวัติ ประวัติของพระพุทธเจ้า ลูกเข้าใจแล้วหรือยัง เวลาที่ลูก ได้รู้จักศีล ศีลข้อห้ามต่างๆลูกเข้าใจแล้วหรือยัง ลองถาม ทวนดูตนเองอยู่เสมอว่า เรา ได้เข้าใจ ในสิ่งต่างๆที่เราเรียน ก็ดี รู้มาก็ดี สิ่งต่างๆทั้งหลายนั้น เรา เข้าใจดีแล้วหรือยัง การเข้าใจความเข้าใจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เรา นั้น รู้แล้วหรือไม่ ความเข้าใจที่แท้จริง เราต้องรู้ และก็ทำด้วย ได้ลองสัมผัส ได้ลองทำและรักษา ในสิ่งที่เราได้รู้นั้นด้วย การเข้าใจถึง ธรรมะ ธรรม ในคำสั่งสอนต่างๆเรา ต้องเป็นผู้นำไปใช้แล้วด้วย ถึงจะเป็นคนที่เข้าใจอย่างแท้จริง และเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ศีลทั้งหลายก็ดี ข้อปฏิบัติทั้งหลาย การไปการมาของศาสนา ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเราเข้าใจแล้ว ต้องปฏิบัติด้วย กระทำด้วย จึงจะเป็นการเข้าใจ อย่างแท้จริง เหมือนบุคคลหนึ่ง บอกเราว่า ทางไปทางเชียงใหม่เนี่ย โค้งอย่างนี้นะเลี้ยวอย่างนี้นะ เราเข้าใจแล้วก็จริง แต่เรายังไม่ได้ไปเลย เรายังไม่รู้เลยว่าเลี้ยวยังไง โค้งยังไงไปยังไง เรายังไม่ได้เข้าใจอย่างแท้จริง ฉะนั้น การเข้าใจอย่างท่องแท้ เราต้องเป็นผู้รู้ และผู้ปฏิบัติด้วย ให้ปฏิบัติตาม จึงจะเป็นผู้รู้ อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย เวลานี้ ไม่เคยคอยใครเลย แม้เราจะทำอะไรอยู่ จะไม่ว่างอยู่ จะทำอะไรอยู่ เรา ก็ไม่สามารถ ที่จะไปเหนี่ยวรั้ง ยึดเวลา เอาไว้เป็นของเราได้ มัน ย่อมล่วงเลยไปตามกาลเวลาของมัน และบางคนก็เหมือนกัน มักจะเถียง หรือเมื่อได้ยินใครแสดงธรรมเช่นนี้ ก็มักจะบอกว่า ใครๆเขาก็รู้ ใครๆเขาก็รู้หมดแหละ ได้ยินบ่อยแล้ว รู้แล้ว ว่าเวลานั้น ไม่เคยคอยใคร นึกเถียงขึ้นมาในใจ แต่ลูกเคยคิดบ้างหรือเปล่า ว่าลูกนี้เคยเสียดายมันบ้างไหม เคยทำความดี เพื่อ ที่จะแข่งกับเวลาบ้างไหม หรือแค่รู้เปล่าๆรู้เฉยๆได้ยินแล้วก็วางเอาไว้เฉยๆแล้วก็พูดเป็นคำพูด ที่ น่าฟัง พูดไป ให้คนนู้นฟังบ้าง คนนี้ฟังบ้าง แต่ตัวของเรานั้น ไม่เคยรู้จักค่าของเวลาเลย ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไป วันแล้ววันเล่า และเราก็ยังจมอยู่ กับสิ่งต่างๆทั้งหลาย แถมยังมีทิฏฐิ มีมานะ ที่มาปิดกั้น ตัดรอน ตนเองอีกด้วยความเข้าใจแล้ว รู้แล้ว แต่ไม่ทำ อย่ามัวแต่นั่งรู้เลยลูก จงกระทำให้รู้เถิด เพราะผู้ที่จะรู้อย่างแท้จริง เข้าใจอย่างแท้จริงนั้น ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติแล้ว สัมผัสแล้ว สำเร็จแล้ว นั่นคือผู้ที่รู้จริง และเข้าใจจริง วันนี้ลูกยังเป็นคนในรูปแบบไหนอยู่ ลูกยังเป็นผู้ที่รู้เฉยๆหรือเปล่า หรือลูกนั้นเป็นคนที่ลองกระทำแล้ว หรือเป็นคนที่สำเร็จแล้ว จงตวนดูจิตของตนเอง ให้จิตใจของตนเองนั้น รู้ตัวรู้ตนอยู่เสมอ ให้เรามีสติ อยู่กับตนเสมอว่า บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บัดนี้เราคิดอะไรอยู่ บัดนี้เราสงบอยู่หรือเปล่า ให้ตนจงทวนดูตนอยู่บ่อยๆ อยู่เสมอเสมอ อย่ามัวแต่ปล่อยเวลาให้สูญเสียไป ด้วยความรู้อยู่ เข้าใจอยู่ของตนเองเลย เพราะการกระทำเช่นนั้น ไม่เคยเลย ที่จะนำพาใครให้เข้าสู่ความพ้นทุกข์ได้ การกระทำเช่นนั้น ไม่เคยเลย ที่จะนำพาความสำเร็จมาให้แก่ใคร นอกจากรอให้เวลาล่วงเลยไป ด้วยทิฏฐิ ด้วยมานะที่สูง และก็ปล่อยให้เวลานั้นเสียเปล่าไป จนวันหนึ่งหมดเวลาก็ต้องกลับมาใหม่ แล้วก็มาเริ่มใหม่ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดเป็นใคร อาจเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีโอกาสที่ได้บำเพ็ญสร้างบุญอย่างแท้จริง และอาจได้เกิดมาเป็นคนยากคนจนลำบาก แต่ละวันต้องหุงหาอาหาร ต้องไปทำมาหากิน มีหนี้สินภาระเยอะแยะมากมาย ที่ต้องมารับและต้องมากระทำ กว่าเรานั้นจะได้มีโอกาสได้มาเป็นนักบวช มาบำเพ็ญ มาถือศีลภาวนา นั้นยังไม่รู้เลยว่าต้องรอเวลาอีกนานเท่าไหร่ แล้วก็ให้ลูกๆทั้งหลายจงตั้งใจพิจารณาดูตนเองให้ดี ให้ ตนนั้น ได้ กระทำเวลาที่มีอยู่ ให้เป็นเวลาที่มีค่า สำหรับตัวของเราเอง เมื่อเรานั้น ได้ทำให้กับตนเองมากพอแล้ว จิตของเรา ได้พ้นจากความทุกข์แล้ว ก็ให้เรา เมตตาช่วยเหลือผู้อื่น ให้ผู้อื่นนั้น ได้พ้นทุกข์เช่นเดียวกันกับเรา วันนี้ให้ลูกทั้งหลาย ได้ฟังธรรม ในหัวข้อต่างๆนี้ แล้วเมื่อฟังแล้ว ก็จงอย่ามัวแต่เข้าใจ อย่ามัวแต่รู้ ให้จงพิสูจน์และกระทำดู จึงจะเกิด ผลที่แท้จริงแก่ตัวของลูกเอง จึงจะเกิดผลที่แท้จริง กับคนรอบข้างของลูก จึงจะเกิดผลที่แท้จริง กับสัตว์โลกทั้งหลาย จงกระทำเช่นนี้เถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย
สาธุ